โอ้ มีปลาดุกรออาหารอยู่ มาไหม ปลาดุก โยนไกลๆหน่อยลูก โยนไปหาฝูงปลาดุกตรงนั้นหน่อย มีปลาดุกอยู่ฝูงนึงอยู่ตรงนี้ โอ้ มากินละ โอ้ จุ๊บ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 เลย ขออีกหน่อยบอก หิวมากเลย ขออีกหน่อยได้ไหม เอาอีก เอาอีก โห แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด
แป๊บเดียว
คงจะหิวมากอ่ะ คงจะหิวมากอ่ะ โอเมก้าต้องเอาให้อีกหรือเปล่า หมดไปแล้วนะ หมดไปแล้วนะลูก โอเมก้าจะเอาอาหารให้มันอีกไหม โอ้ยมันกระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำด้วย ฉันขออีกหน่อย ฉันขออีกหน่อย เอาอีก เอาอีก โอ้ มีดุแก่พูด ขอให้ฉันอีกหน่อยได้ไหม แล้วมีดุ ดุแก่ตัวเมียพูดว่า ขอ ขอ ขออาหารให้ฉันอีกหน่อยได้ไหม คุณยายดุพูด อ่า โอเมก้าเร็ว เอาให้ดุหน่อย ปลาน่ะ ปลา ขออาหารปลา ขออาหารปลาอีกหน่อย เร็วๆ ขออาหารปลาอีกหน่อย ไม่เอาปากไปชนอย่างนั้นลูก สกปรก อ่า ว้าว กินเลย กินเลย